เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by จีสไตล์ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงงานนี้นะผมบอกได้เลยด่วนเลยนะเมื่อทีมชาติไทย U17 ปีได้ปีกเทพทีมเยาวชนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าตั๋วฟุตบอลโลกโดยควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภนะฮะมีลุ้นสุดระทึกพลิกแซงคว่ำเอาชนะอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ไปอย่างสุดมัน 3-2 ส่งผลให้ ทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีทะลุผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเจเด็ดมีลาภเองก็มีภารกิจสำคัญในการพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุ้นเป็น1ใน 8 ทีมในการบริสุทธิ์ชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยทัพช้างศึก U17 ปีจะได้นักเตะปีกเทพพรสวรรค์จากทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้ามาช่วยล่าตั๋วบอลโลกในครั้งนี้โดยมีการยืนยันออกมาแล้วว่าทางด้านของไคฟรอปีกพรสวรรค์ลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 15 ปีจากสโมสร Nottingham Forest ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะเข้ามาช่วยทีมชาติไทยบริศึก U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้โดยไคบรอนเนี่ยจะเข้ามาเป็นคีย์แมนสำคัญคนใหม่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยซึ่งก่อนหน้านั้นไคบรอก็ได้โพสต์ภาพเสื้อแข่งขันของเจ้าตัวพร้อมกับโชว์พาสปอร์ตไทยในครั้งนี้ให้ได้เห็นด้วย เป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนู import คนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอ่านยังไงด่วนเลยนะช่องทางการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบทีมชาติเม็กซิโกในช่วงวันนี้โดยกันนี้ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ทางด้านของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหญิงกันด้วยนะครับที่ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเพจ FA Thailand ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยสู้ศึก International Women Preparation Match ณประเทศเม็กซิโกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเม็กซิโกทีมแกร่งจากอเมริกาเหนือณสนามเนเมซิโอดีแซสสเตเดียมประเทศเม็กซิโกในวันนี้เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง FA Thailand ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์สาวๆกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าม่อนกล่าวหลังได้ร่วมแคมป์ทีมชาติไทยชุดฟุตซอลอาเซียน 2024 โดยธีรพัฒน์เหมือนศรีนะฮะผู้เล่นจากสโมสรธรรมศาสตร์สแตเรียนพูดถึงการได้เข้าร่วมแคมป์ทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึกฟุตบอลฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่จังหวัดนครราชสีมาในระหว่างช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนโดยเจ้าม่อนได้เปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมาผมยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวของตนเองสักเท่าไหร่นักยังรู้สึกตื่นเต้นกดดันอยู่ในครั้งนี้แต่ช่วงหลังก็เริ่มที่จะดีขึ้นมาบ้างแล้วทีมชุดนี้เราต้องปรับตัวเข้าหากันครับถ้าไม่ปรับตัวเข้าหากันมันก็จะเล่นด้วยกันไม่ได้ผมต้องขอขอบคุณโค้ชซีณัฐพลสุทธิโรจน์ที่ให้โอกาสผมได้ลงเล่นในปีนี้จนมีผลงานที่ดีครับและก็ฝากขอบคุณ FC ของผมด้วยนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดเจ้าม่อนได้กล่าวปิดท้ายสำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชายทีมชาติไทยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแบ่งกลุ่มสาย A มีดังต่อไปนี้ วันที่ 2 พฤศจิกายนพบกับบรูไนเวลา 18 นาฬิกาณ สนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 3 พฤศจิกายนพบติมอร์เลสเต้เวลา 18 นาฬิกาณ สนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 5 พฤศจิกายนพบกับมาเลเซียเวลา 18 นาฬิกาณ สนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดโคราชและวันที่ 6 พฤศจิกายนเวียดนามพบกับเวียดนามนะฮะในเวลา 18 นาฬิกาณ สนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมาทุกนัดของทีมชาติไทยจะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube และก็เพจช้างศึกและก็ฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงแม่ทัพฟุตซอลทีมชาติไทยส่งสารถึงแฟนบอลไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆในครั้งนี้กันด้วย ซึ่งงานนี้มิเกล โรดริโกนะฮะกุนซือฟุตซอลชายทีมชาติไทยได้ฝากข้อความถึงแฟนๆฟุตซอลไทยนะฮะช่วยมาให้กำลังใจนักเตะสายเลือดใหม่ในรายการฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่โคราชระหว่างวันที่ 2 ถึง 10 พฤศจิกายนโดยกุนซือชาวสเปนในวัย 54 ปีของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกเปิดเผยบอกว่าทีมชาติไทยจากชุดก่อนมีนักเตะที่อายุเริ่มมากขึ้นแล้วแต่อย่าลืมนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นเจเนเรชั่นใหม่กันแล้วซึ่งมันต้องใช้เวลาสักหน่อยใช้พละกำลังด้วยและก็ใช้ทรัพยากรเป็นอย่างมากเราก็ขอกำลังใจจากแฟนๆฟุตซอลมาช่วย support ทีมเจเนเรชั่นใหม่ซึ่งน้องๆเองนักฟุตซอลก็ต้องการกำลังใจจากแฟนๆทุกคนขอบคุณเป็นอย่างมากครับมิเกลได้กล่าวปิดท้ายโดยงานนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ 2 พฤศจิกายนพบกับบรูไน วันที่ 3 พฤศจิกายนไทยพบติมอร์เลสเต้วันที่ 5 พฤศจิกายนไทยพบมาเลเซียวันที่ 6 พฤศจิกายนไทยพบเวียดนามทุกนัดของทีมชาติไทยจะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube และก็เพจช้างศึกฟุตบอลไทยแลนด์ในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สาวไทยสวมชุดแดงดวลกับเม็กซิโกรับแข้งนัดที่ 2 นะโดยเปิดบทสรุปนะฮะการประชุมการแข่งขันฟุตบอลหญิงอุ่นเครื่องของทัพชบาแก้วนัดที่ 2 เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยฝ่ายจัดการแข่งขันสมาพันธ์ฟุตบอลเม็กซิโกจัดการประชุมผู้จัดการทีมในรูปแบบออนไลน์ก่อนการแข่งขันฟุตบอลหญิงรายการ International Women Preparation Match ระหว่างทีมชาติไทยพบกับเม็กซิโกโดยการประชุมครั้งนี้มีตัวแทนจากทีมชาติไทยและก็ทีมชาติเม็กซิโกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายการจัดการแข่งขันและก็ฝ่ายผู้ตัดสินเข้าร่วมประชุมกฎระเบียบการแข่งขันในรายการนี้ สรุปการประชุมทีมชาติไทยจะสวมชุดสีแดงผู้รักษาประตูสีเหลืองขณะที่ทีมชาติเม็กซิโกจะสวมชุดสีเขียวผู้รักษาประตูสีฟ้าโดยการเปลี่ยนตัวจะสามารถทำได้มากทั้งหมดถึง6คนและก็เปลี่ยนได้มากถึง3ครั้งไม่รวมช่วงพักครึ่งโดยการแข่งขันจะไม่มีการนำเทคโนโลยี VR มาใช้เป็นแมตช์การแข่งขัน FIFA International A Match ระดับ Tier 1มีการนับคะแนน FIFA Ranking ด้วยสำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเม็กซิโกวันที่ 30 ตุลาคมเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยตรงกับวันที่ 29 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นณสนามเนเมซิโอ ดิแอสสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook FA Thailand ไทย Women Football และก็ YouTube ช้างศึกในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้สิงห์เชียงรายจับมือกับพ่อซนฮึงมินร่วมพัฒนาฟุตบอลระดับเยาวชนเลยนะเอาแล้วเมื่องานนี้ยงยุทธกับมิติติยภัยรัตน์ต้อนรับซนวูจูพ่อของซนฮึงมินจับมือในการพัฒนาฟุตบอล 6-9 ขวบจังหวัดเชียงรายและก็จังหวัดเชียงใหม่และอาจจะรวมไปถึงทั่วประเทศภายในอนาคตในครั้งนี้กันอีกด้วยซึ่งงานนี้มิติติยภัยรัตน์ท่านประธานสโมสรสิงห์เชียงรายนะฮะพร้อมด้วยคุณยงยุทธติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษาได้ให้การต้อนรับซนวูงจูงพ่อของซนฮึงมินดาวเตะเบอร์หนึ่งทีมชาติเกาหลีใต้ที่เตรียมจะพัดจับมือนะฮะในการพัฒนาฟุตบอล 6-9 ขวบที่จังหวัดเชียงรายและก็เชียงใหม่และอาจจะรวมไปถึงทั่วประเทศในอนาคตอันใกล้นี้ โดยทางด้านของมิติติยภัยรัตน์ระบุเลยนะว่าเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมเนี่ยผมได้มาพบกับทางด้านของซนวูจุงพ่อของซนฮึงมินเพื่อจะหารือในการพัฒนาเด็กรุ่นอายุ 6-9 ขวบในจังหวัดเชียงรายและก็เชียงใหม่รวมถึงเด็กๆที่อาจจะสนใจจากทั่วประเทศจากการที่ได้พบและก็พูดคุยเบื้องต้นเหล่านั้นพร้อมจะนำเอา ซันอะคาเดมี่พร้อมโค้ชที่ผ่านการอบรม AFC C License จากเกาหลีเป็นอย่างน้อยมาทำการฝึกสอนเด็กๆในรูปแบบเดียวกับที่ซนบุงจุงได้ทำการฝึกสอนซนฮึงมินก่อนจะไปเยอรมนีมาทำการเปิดสอนอย่างเป็นทางการที่เมืองไทยในครั้งนี้ โดยผมเองก็มีความคิดที่จะยกระดับเด็กไทยของเราในรุ่นอายุเล็กๆมานานนะฮะแต่ก็ยังไม่มีทุนพอที่จะเริ่มต้นแต่วันนี้โอกาสมาแล้วและพ่อของซันเองก็คิดว่าน่าจะเป็นผลดีและก็อยากจะพิสูจน์ว่าแนวทางนะฮะของเขานั้นถูกต้องเลยโอเคกันแล้วในเบื้องต้นการร่วมงานกันที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เบื้องต้นเลยก็คือต้องสร้างเสริมทักษะและก็เบสิกที่แน่นๆให้กับเด็กๆเลยนอกเหนือจากนั้นผมคิดว่าประสบการณ์ในการสร้างลูกชายของเขารวมไปถึงประสบการณ์ในการเดินทางในโลกฟุตบอลของซันวุงจุงคงไม่ธรรมดาอยู่แล้วผมและทีมงานจะพยายามจบรายละเอียดในครั้งนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ